สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่ช่องพี่ Pomjai nongporjai นะคะ วันนี้มีภารกิจนะ ภารกิจที่เร่งด่วนคือรถดับกลางทางค่ะ ก็เลยต้องมีการลากรถนะยังไงเดี๋ยวติดตามต่อไปเลยค่ะ ค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่กับขบวนการ รถลากนะคะ เพราะว่ารถไม่สามารถไปต่อได้นะตัวเอง นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่การดำเนินการนะคะ กับช่างโก เดี๋ยวให้ดูนะแป๊บหนึ่ง นี่ คือตอนนี้เขากำลังลากรถให้เราอยู่นะคะ เพราะรถเราไม่สามารถไปต่อเองได้นะ หลังจากที่วันนี้ภารกิจเราจะไปข้างนอกกันนะคะ ก็เลยต้อง
ไปข้างนอกเหมือนเดิม
เป็นแบบนี้ไปข้างนอกเหมือนเดิม
เปลี่ยนที่อ่ะ
นี่ก็ดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศช่วงที่ มีการลากรถ เราก็จะได้ดูบรรยากาศ นะคะ บรรยากาศโดยรวมที่อยุธยานะคะ ตอนนี้นะ นะคะ อันนี้นะคะ ช่างโกเขาก็จะไปได้ทุกที่นะตัวเอง ขอแค่ว่า
บอกพิกัดเขา
คุณบอกพิกัดปักหมุดเอาไว้ให้ถูกต้องนะคะ ช่างก็ไปได้ทุกที่เลยนะ ออกตรงเหนือใต้ช่างไปได้หมดนะคะ
แจ้งอาการเบื้องต้น
ที่ตามนะคะ แจ้งอาการเบื้องต้นนะ ช่างเขาจะวิเคราะห์อาการให้เบื้องต้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เจอเขาได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราดูบรรยากาศโดยรวมประมาณนี้แหละ ตอนนี้ยังไม่เห็นเดี๋ยวไปเดี๋ยวรอดูตอน ข้ามแม่น้ำดีกว่าเนาะทุกคน อ่ามาแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สะพานวัดกระษัตริย์ ตอนนี้นะคะน้ำก็ค่อนข้างสูงนะ ตอนนี้น้ำขึ้นอีกแล้ว นะคะ
เบรกช่วย
โอเค จะกระตึกกระตักนิดนึง เป็นช่วงจังหวะทางลงนะคะ ปึ๊บ
เบรกช่วย
ตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะขึ้นนะคะ ทางแม่น้ำเนาะ รถก็จะจอดค่อนข้างเยอะ แต่ตรงนี้จะเป็นทางสูงอยู่แล้วเนาะนี่เดี๋ยวจะผ่านอีกแป๊บหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะนานประมาณสามนาทีนะตัวเองนะคะ ยังไงนะคะ จบคลิปนี้ก็ฝากติดตามในช่องพี่ Pomjai nongporjai ด้วย เห็นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจดีเดี๋ยวจะผ่านตรงนี้แล้วแป๊บนึงนะคะ นี่ น้ำเต็มตลิ่งเลย ตอนนี้เขากำลังทำทำทางกั้นน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้คือไม่เห็นน้ำแล้ว เพราะว่าเขาทำทางกั้นน้ำอยู่ นะคะ อันนี้ก็เป็นเจดีย์เจดีย์นี่สีสวยมากเจดีย์ทองเลย ที่นี่เขาเรียกเจดีย์อะไรนะ
อ่าภูเขาทอง
ภูเขาภูเขาทองเหรอ
ไม่ไม่ใช่อะไรวะจำชื่อไม่ได้
อ่า
นี่สุโยไทย
อ๋อ เจดีย์สุริโยไทยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีค่ายทหารด้วยนะ ตรงนี้นะคะเราเป็นสัมภวุธ
นี่สัมภวุฒิ ใครสัม
ค่ะ โอเคค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เราจะมาอัปเดตกันนะคะ อาการรถตอนนี้นะคะ ช่างก็เปลี่ยน ตัวคอยให้แล้วนะคะ เกี่ยวกับระบบ การเดินของไฟนะคะ เรียบร้อยนะ นี่เสียงแน่นมาก อืม ช่างบริการใจดีนะคะ แล้วก็จัดการให้เรียบร้อยช่วงเวลาที่ เอ่อกระชั้นชิดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีทัวร์ออกข้างนอกอีกนะคะ ตอนนี้นะ นะ ตอนนี้ก็อยู่ในวันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะคะปุ๊บ โอเค สตาร์ทง่ายแล้วนะคะ ไม่กระตุกแล้ว โอเคแล้ว อืม นี่นะคะ ช่างนะคะ ช่างเรานะ นะคะ ใครสนใจ body นี้หรือว่าแบบไหนนะคะ สามารถมาปรึกษากับช่างโกชิดกันได้เลยนะ ตามเบอร์โทรนี้นะคะ ตามเฟซของโกชิดเมืองกาญนะคะ ซ่อมทุกที่ที่มีทางนะคะ นะสามารถโทรหาหรือ add ไลน์ได้ตามที่โชว์อยู่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ อ่า และที่สำคัญก็อย่าลืม subscribe ฝากกดไลค์ติดตาม ช่องพี่ภูมิใจและน้องพอใจกับคลิปนี้สำเร็จแล้วนะคะ เสียตังค์ก่อนตัวเบาแล้วตัวเอง บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะพ่อ บ๊ายบายค่ะ